มันครับเซตตัวแล้วครับผม
ไม่เอาผมไม่เอาหัวชมพูแล้วแม่งหาง่ายชิบหาย
นี่เราอยู่กับคุณกิต
เออพี่กินหัวชมพูแบบ
คุณกิตคุณไก่นะครับ
หาง่ายมาก
แล้วก็คุณไม้แล้วก็ไอ้แป้ง
คุณกิตคุณไก่คุณไม้คุณบิ๊ก
อ่ะทำไม ทำไมดิฉันถึงเป็นไอล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นะพี่อาร์เหรอพี่
จะฆ่ามึงอีมันครับ
มันคราฟด้วยนะ
เมื่อ เมื่อไหร่อาร์ตอาร์ตจบจะมาครับ
ไอ้สัตว์
เออ
ใกล้ละค่ะเดี๋ยวจะระเบิดในเดอะเสาใต้มาทั้ง
ระเบิดลูก
โคกแม่ง
เกมอะไรพี่เกมอะไรเกมอะไร
เดดเรียม
อ่าตอนนี้มีใครพี่ไม้พี่ไม้แนะแนะนำตัวแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งผมชอบมากเลย
เรียมเรือทนแล้วมัน
ฮะโอ้สวัสดีครับผมผมผมไม้นะครับ แล้วก็คุณกิตแล้วก็คุณไก่ เค เอฟ ซี แล้วก็ไอ้แป้ง
ไอสัตว์
ชอบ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 
ก็จะด่าเมย์ดีวะพี่ไหม
โอเค
ฮะ
เราก็อยู่กับ Dead Realm อ่ะกูพูดรอบสองแล้วเอาเราเล่นเลยดีกว่าไม่รอช้าแล้วไปไมครับ
อ่า ครับผม
เร็วไอ้ไอ้มานครับ
ใครเป็นผีก่อนตาแรกเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ซุมซุมแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็น
ไม่รู้ มันสุ่มไหมเหรอ
ลุ้นเอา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 
เออ
Yeah yeah
เรื่อง
ใครเป็น
ฉันเป็นก่อนเนี่ยดิฉันจะคายหมด
มันอ่ะ
ไอ้
อุ้ยฉันไม่ได้เป็นว่ะ
กูไอ้ตัด
เอาพี่ไม้ได้เป็น
เอายี่ทำไมเป็น
เฮ้ยผู้คนทำไมเงียบกันจังอ่ะ เรา
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
เรามาแคสเกมกันไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยไก่
เหรอ
ไป
ไก่
โอ้ยชิบหายไปแล้วไม่กิน
เลย
กูหมดแรงแล้วไก่กูดึงกูจะไอ้กูหมดแรงแล้ว
คุณกิตเป็นอะไรวะ มึงบอกดีว่าคุณกิตเป็นอะไร
ขาพี่กินกระเพกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหมดแรง
ฮัลโหลทุกคน
โอ้โหควายแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูยังมาหาตัวไม่เจอเลยอ้าวสวัสดีค่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรมาวางกงวางเกาะ
ไอ้เหี้ยกูหมดแรงแล้วไก่รอกูด้วยรอกูจะปิด กูเกลียดไอ้ไก่ไอ้สัส ไอ้ไก่
ตายยังตายยังตายยัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันแดกร่าง
ตายยังไม่กินตาย
มันแดกร่างคนกูไปแล้วโอ้กู
กระเพกกระเพกวะกระเพกวะกระเพกวะ
หมดโอ้กูหมด กูเกลียดทำไมอย่าอยู่กับกู
อะไร
ไอ้เหี้ย
กระเพกทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วเอากูเลยจุดเค
คุณกิตไปไหนอะ
เฮ้ย
ไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียดทำไมไม่เอา ไอ้อัพโอเคกูยอมมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาน่ากลัวเลยแต่
อยู่ไหน
อยู่ไหนมองเลยกูไปแล้วไม่อยู่แล้วค่ะ
ออกมานี่ดิเฮ้ย ไอ้แป้งมันเงียบเลยเฮ้ย
พี่แป้ง
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งไปไกลๆ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ทำไมอยู่ข้างกูเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่กับกู
คุณกิตมันโดนไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่กับกู
ไปกินวิ่งไปกิน
ไม่เอามันขึ้นมาไม่ได้
อยากเห็นว่าขึ้นไม่ได้ ไอ้คุณกิตขึ้นไม่ได้อะ
เหี้ย ไม่ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยกันกระเจ้ากูด้วยกูไม่มีของแล้ว
แม่งวิ่งแม่งวิ่ง
ไอ้ใครก็ได้กูด้วย
ผีเหนื่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยผีเหนื่อยไอ้สัส
ไปกิน
เฮ้ย
โอ้
ไปกินไป
เฮ้ย
กินไปกินไปกิน
กูรอด
เฮ้ยซาบู
โอ้ยตกใจโอ้ยพี่แป้ง
ซาบู
ซอบู
พี่แป้งมาดิพี่แป้งมาดิมาดิ
ซาบู
พี่แป้งมาดิเร็ว
ไอ้ ทำไมจะทำกู
พี่แป้งอยู่ด้านหลังพี่แป้ง
ซาบูเร็วซาบู
พี่แป้งมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็วซา
ใจเย็นๆดิวะ
ไอ้สัตว์รอกูด้วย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 
โอ้โหเราแม่งไปด้วยท่าท่าเดียวกันหมดเลยนะไอ้สัส
พี่มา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 มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูไปไหน
อุ้ยซาบูซาบูหายซาบู
โอ้ยพี่กินแล้วพี่กินพี่กินพี่กินไอ้ยี่ตันตันตันพี่กินตันพี่กิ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 นตันนี่พี่กิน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 นี่เร็วนี่เร็ว
ใครวะ
รอด
ไอ้นั่นไม่วางโลกอีกไอ้สัตว์ไอ้
รอด รอดหมด
แม่งวางโลก
โคตรน่ากลัวเลย พี่ไม้แม่ง
เฮ้ยกูกูจะบอกผีหายตัวได้นะ
ไอ้พวก
รอหาตัวได้เหรอ
กด R ไอ้สัตว์เพิ่งเพิ่งเพิ่งมารู้ตอนนี้แม่งเล่นจะจบแล้วอะ
เอาชิบหาย
เฮ้ย ซอบูแม่งเป็นผี
เอาไงไอ้สัตว์
แล้วกูบอยกูบอยไก่
เฮ้ยซอบูโหดเว้ย
กูบอกซอบูแล้วไงบายทุกคน
เนี่ยนะ
bye bye ไอ้สัตว์เอ้ย bye bye
กดอะไรคลิกกด R ใช่ป่ะ
กด R มันจะแบบจอมันจะมัวๆเห็นเห็นลองลองลองกดดิ
เออใช่ใช่ใช่มัน walk จริงด้วยใช่ใช่
เออเหี้ย
โอ้แล้วบอก
เฮ้ยสนุกสนุก
สนุกเลยสัตว์สนุกมันอะไม่สนุกพวกกูเลย
เอ้ยกด third person ได้ไหมเหรอรู้สึก
กดไงวะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไก่เกิดตรงนี้
แล้วจะไปทางไหนล่ะ
พี่กีดไก่เกิดตรงนี้
แล้วเปิดยังไงล่ะประตูเนี่ย ไอ้กระดันไอ้กระดันปูไอ้กระดัน
อุ้ยแล้วทำไมทิ้งหนูไว้คนเดียวพี่กีด
อ่ะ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 พี่ปัง
ลงมาล่างดิ
คิวเดิมคิวเดิม
พี่กีดช่วยด้วย
แป้งโอ้ยเคฟังโลด้วยนะฮะจังหวะนี้
ฟังโลด้วย
พี่กีดพี่กีดช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิ
เอาหายหายไปหมดเลยฮะจังหวะนี้ ทุกคนฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออฮัลโหลไหน
ไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆนะ
หินหินบ้าบออะไรหาไม่เจอนี่
บ้าบออะไรหาไม่เจอทำไมมันไม่เปิดไอ้ไก่มันไม่ในเกมเหรอ
เขาเปล่านะ
เขาเปล่า สะสะท้อนมาก
อ่ะแล้วแล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยตายโอ้โห ไม่ถอดหัว
ไอ้เหี้ยทำไมโดนแล้วทำไมโดนแล้ว
ไปแล้วทุกคน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยมันใกล้ๆ
ฮัลโหล
โอ้โหโอ้โหมันดูดอย่างนี้เลย
เอาเหี้ยไอ้เหี้ย
มันดูดกันอย่างนี้เลยไอ้สัส ไอ้แป้งกูเห็นไอ้แป้งแล้ว
เออเข้ามากับพี่กิตเข้ามากับพี่กิต เข้ามากับพี่กิตเข้ามากับพี่กิต
หมดแรงแล้ว
เป็นแค่รีคอยว่ะ
เอา ไอ้เหี้ยกูหมดแรง
รีคอย
เฮ้ยดักหน้าดักหลัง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 
เฮ้ย คิว คิวเดิมคิวเดิมโอเคโอเคได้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 
ไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะพี่กิตพี่ฮัลโหล
เฮ้ยคุณคุณกิดไปแล้วกิดไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาหมดแล้วแล้วเขากระเพกแล้วเขากระเพกแล้วเขากระเพกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่กิตอ่อนจังอ่ะ
โอ้โห
คิวเดมคิวเดม โอ้ดีเลย
เฮ้ยเหนื่อย ใครใครเป็นผีอะ
เอา
อุตา
โคนี่บิง
ไอ้ชิบ
อุตา
ว้าว
หายแล้วซีบิง
ซีบิงว่ะ
ซีบิง
อุตา
ชิบหายแล้วหนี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 เถอะ รวมกันเราอยู่แยกกันเราก็ตายอยู่ดี
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ดิมาทางนี้ดินี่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 
ทางไหนทางไหนทางไหน
come on come on ชอบชอบ
เฮ้ยพวกกาก เร็วๆพวกกาก
เอ้ยนูบไม่บ่นนูบ
แน่
ทางไหนทางไหน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งขึ้นท่อก็พอ
อันนี้ขึ้นมาดิ เนี่ย
แล้วคุณกิตทำอะไรตรงนี้วะ
ผมหาผิดทาง
โอ้ยที่หาย มาแล้วนะท่านพิธามา
ไป
ฮัลโหลทุกคน
ไม่ต้องมาเหรอ
ไปเลย นี่มาดิดิโอ้ยทางผมอยู่ทางไปมานี่พี่กินไปนี่
ไหนมีทางรับเหรอ
รอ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  เราใช้พลังร่วมกันนะ
พลังร่วมกัน
ใช่ใช่คนสุดท้ายอ่ะ
ถ้ามันหายตัวมามึงจะตกไปนะพลังหายตัว
ไม่คนสุดท้ายใช้ คนสุดท้าย
ฉันเห็นพลังสามจุดอยู่ตรงนั้น มึงร่วมหัวกันใช่ไหม
มีใครทิ้งร่างปลอมด้วยเหรอวะ
กดผิดดี
เฮ้ยเราควรจะวางไปลอกนี้ก่อน
ที่ขวารอเลย
ถ้ามันมามันก็จะไอ้นั่นไง เตรียมตัว
ไอ้อีฟาเลททำอะไรได้เนี่ย
ฮัล โหล สวัสดีฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อไง
อีฟาเลททำอะไรได้เนี่ยอีฟาเลททำอะไรได้เนี่ย
คลิกขวาดูก็ดูผีไง
อ่ามุมซ้ายล่างมันจะแบบ
อ่า
มันจะสั่นๆอ่ะ
ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะฮัลโหล
โอเคผีมาแล้วรอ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 
จะมาละใกล้ละ
พอเปิดพอเปิดประตูก็วิ่งเลยนะวิ่งตามผมมานะ
<laughs> จะเห็นไหมน่ะ
ตับตับตับอยู่เนี่ย
เฮ้ยตับตับทางขวาเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อหมดหมดเวลาหมดเวลา
อ๋อไอ้สัตว์ตกใจ มันต่อแต่แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้มันยังอยู่ไหนกันวะ
เสียงแม่ง ไม่บอก
ไม่บอกดิ
อ๋อเจอแล้ว
ยังไงนี่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นมันเดินอยู่
มันเป็นประตูลับสินะ
นั่นไง
เฮ้ยลงไปเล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 ยไป
ไป
ไอ้
ทางนี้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 
ตัวปลอม
เอาชิบหาย
โอ้ย
มันมีแผนหลอกลวงเรา
รอด้วยไก
แผนหลอกลวง ใช่สิ ไอเสียงต่อแตกกูเกลียดเสียงจังเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เสียงมันใกล้ๆมากเลยไกล
มันต่อแตกอยู่แถวๆนี้น่ะ
ใช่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 
แถวไหนเหรอ
ไม่บอก เสียงแม่งขยับขี้ไว้
โตะแตะโตะแตะ
พี่แป้งไม่ต้องเดินหยุดปล่อยเมาส์ได้แล้ว ปล่อยมือแล้วพี่โอ้โห ขนลุกมาแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลยว่ะยังไม่เห็นแป้งเลยอะ
พี่กิตเข้ามาหาเราแล้ว
เชื่อมันมีประตูลับอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ เฮีย
แป้งไม่หาไม่เจอว่ะ
โมโหแล้วนะ
โมโหด้วยโมโหพี่โมโหหัวร้อนหัวร้อน
มีผีมีโมโหด้วย
พี่หัวร้อน
พี่หัวร้อน
ตรงตรงเราปลอดภัยอินฟราเรดยังจับอะไรไม่ได้ดีมาก
ไอ้ผีเด็ก
เอาว่ะแป้งมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่กิน
ไปเหี้ย ไก่มึงเบื่อทำไม อ้าวเฮ้ยเออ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 
อะไรของคุณกิตวะ
แป้งมันไล่ไก่ไม่ไล่กู
ผีแม่งเหนื่อยอู้ผีเหนื่อย
ผีเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยใจจัง
ถอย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 พี่กิตถอย
จะชนะละ
พี่กิตมานี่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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ใกล้ละใกล้แล้ว
ไกลแล้วเราใกล้รอดแล้วพี่กิต
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เรารอดแล้วพี่กิต เอาเชี่ย
ใกล้แล้ว เห็นแล้ว
กิตเรารอดแล้วพี่กิต
เห็นแล้วสบิง
มันต่อแตะมันต่อแตะ
มันต่อแต่ เอาวะเอาวะ
Yes พี่แป้งอีกแล้ว
ดิฉันรู้สึกสลดใจแล้วก็รู้สึกท้อแท้มากกับเกมนี้นะคะ น่าจะคลิกขวาและ delete เกมนี้ออกจากคอมดิฉันแล้ว
อ่ะลองลองลองเปลี่ยนด่านอีกอีกสักด่านไหมอีกสักด่านไหม
มา
ไอ้คุณคุณกิตเอาด่านนี้ด่านที่เราหากันง่ายๆอ่ะด่านไหนวะ
นี่เปล่า
ไหน
อย่านะอัน
เนี่ย
เออ
นั้นมันด่านท่อไม่เอานะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ท่ออีกด่านหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ท่อท่อมันด่านด่านอาหาร
อันนี้อะไรเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ไอ้สัตว์กูหา
เออเนี่ยแหละไอ้ทิพหาย
ดิฉันรู้สึกท้อแท้ใจมากค่ะ
มึงกากไงแป้ง ไปทำอาร์คไป
ไอ้สมอา
อย่าว่าน้อง
โมโอเอเลย
มึงโอเอไปไปเล่นอาร์คป่ะโอเอนั่นน่ะ
โอเคไปแล้วนะ
เออ
อ่า
ไปดิอีซอบูเนี่ย
ซอบู
ต่อพู ชื่อเท่นะเว้ย
เออชื่อเท่ ซอบูซอบูเฮ้
อย่าดูถูกเอา เป็นไงพี่กิต
อย่าลวงแก๊งกันดิวะขี้โกง
ไอสัตว์เดี๋ยวก่อนใคร
อะไรโกงอะไรเกมมันไม่เคยบอกว่า
เอา
อีวาผีวะ
แกมันโกง
ซาบูไปด้วยซาบูไปด้วย
อ่า อะไรไม่เอาตัวทวงไม่เอา
อีวามันจะกลัวเองมาวะกลัวกลัวตัวเอง แล้วนี่ใครวะเนี่ย
หมายครับทำไมหนวดเอาจัง
ทำไมล่ะ
เราเฟรดดี้เมอร์คิวรี่ไง
เป็นไงเดี๋ยวโอ้ยชิดเด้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 
เฮ้ยมีมีตั้งมีตั้งกรงด้วยอย่างเงี้ยเห็นปะ
หาย ไหนวะ
โอ้แมงสาบเพียบเลย
โอ้โหพี่กิตอยู่บนหัวกูโอ้โห ไอ้กูกูควรลงไปข้างล่างแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เออกูตามแป้งไปอ่ะคือถ้ามันมาเนี่ยแป้งก็ตายก่อนไงกูจะหนีเลย
เคเคเค
คือเลวมากเลยนะรู้สึก
เฮ้ยเหี้ย
มันเจอไปเถอะแป้งไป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 
กูโดนแล้ว เออ
โอ้ยตายแล้วไอ้ไก่
เรา เราจะเปลี่ยน target กัน
ตายไวมาก
ไม่ก็เขาเห็นแล้วเขาลงข้างล่างมาหาผมคนแรกเลยกูไม่น่าพูดเลยเหี้ย
ไม่ใช่คลิกขวาเจอพอดี
ได้ I see dead people ฉันจะฆ่าแกไอ้สองหนอที่อยู่ข้างบน
ชิบหายแล้วไอ้แป้งมึงยังไง
แกเตรียมตัวตายพี่กิตพี่กิตพี่กิต
ฮะ
มึงอย่าไปไกลๆพี่
งานนี้
เดี๋ยวก่อนนี่มันทางตันไม่ใช่ไอ้แป้งชิบหาย
ไม้มึงไปไกลๆ
เราเป็นผีที่ดีเราต้อง
พี่กิตพี่กิตพี่กิต
ฮะ ฮะ
โอ้โหพิมพ์ได้ว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์คุยกับทีมได้ปะวะแม่งเอ้ย
พี่ไม้ไปด้วยพี่ไม้ไปด้วย
อุ้ยลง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 
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมันลงมันมันทับหัวกูวะ
ชิบหายแล้ว
เอ้ I see dead people.
เหลือเดียนคนเดียวเหรอนี่
ฮะมึงตายแล้วเหรอ ไอ้แป้งมึงตายแล้วเหรอ
กูเจอผีแป้งเจอผี
ไอ้เหี้ย
แป้งเจอผี
ไอ้สัส
I see I see your girl.
โคตร น่ากลัว
I I see them.
เลย
<laughs>
อยู่ไหน
เฮ้ยซีบิงคนเดียวว่ะ
Ah, see Bim, see Bing, see Bing,
โคตร น่ากลัวเลย
see Bing have the shield.
ไหนวะ
Hey, see Bing, come on.
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้มาก
See Bing,
อย่ามา
เลยซีบิงอ่ะ
ไป
โคตร
see Bing,
ไกลๆ
โคตรใกล้อ่ะซีบิงอ่ะ
I miss you. See Bing, I miss you. See Bing.
ไปไกลๆ
ไอ้มันขึ้นลิฟต์ไปแล้วมันขึ้นลิฟต์ไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
Ah, I see see Bing,
ไปไกลๆ
see Bing.
ซีบิงขึ้นลิฟต์ว่ะซีบิงขึ้นลิฟต์ว่ะ
See Bing, surprise, see Bing, see Bing.
อุ้ยทำไมมันลงอะทำไมมันลง
ไอ้ลง
ซีบิง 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 มึงแกล้งซีบิงในลิฟต์เหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว กลัวไม่เอา คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรคือกดลิฟต์ไปลิฟต์มาคืออะไร
ผม เอ่อพอขาขึ้นนะผมกดต่ออีกทีหนึ่ง
เหมือนมึงถูกขังอยู่ในลิฟต์อะแล้วใครใครเป็นเนี่ย
ไหนไหนลองเป็นมนุษย์หมาป่าดูบ้าง
คือ
เอาซีบิงเป็นซีบิงเป็นผีวะเฮ้ย
ดีว่าเป็นไง
ไอ้บิ๊กเป็นผี
มาค่ะ
เจมงานหยาบ
หมาป่ามันหายตัวได้เหรอวะ กด R ดิ
หายตัวไงวะ
กด R เอาเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้
ผีเด็กมันกด R แล้วมันจะหายตัวแต่หมาป่าไม่รู้เหมือนกัน หมาป่าวิ่งวิ่งมันวิ่งเร็วหรือเปล่า ไม่เชื่อมาแล้ว
หูยหมาป่าวิ่งเร็วมาก
กด R วิ่งเร็วเหรอ
เปล่าไม่รู้เดา
เอาไอ้เชี่ย กูไปก่อนแล้วกูหาทางไปก่อน เอาซอบูตันว่ะตรงนั้นตัน
เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้ปลอดภัยไหม
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงที่เรายืนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เออแล้วก็ฟังเสียงมันแยกได้หลายทางไง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนรอกูด้วยดิ
เนี่ยแผนผมเตรียมมาดีพี่
แผนผม
เออ
เฮ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วว่ะ
เตรียมมาดี เฮ้ยเสียงเท้ามันหนักจังวะ
หมาป่าไงมันไม่ใช่เด็กหมาป่า
เฮ้ยเฮียกูเข้ามาเลย
กูไปแล้ว
กูโดนอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไก่โดนอีกแล้วเหรอ
I see dead people
ไอ้เหี้ย
I see dead people
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วอย่าอย่า
เฮ้ย โอ้พี่แป้งมัน teleport เหรอเมื่อกี้หรือว่าอะไร
ไอ้สัตว์หมาป่าจะอยู่กูไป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 
มันแบบ
มันทำอะไรได้อะตัวพี่แป้ง
อุ้ยอุ้ยพี่กิตพี่กิตรนพี่กิตรน
เออหมา
ไม่มันเหมือนกับว่าหายตัวได้ช่วงหนึ่ง
wind walk ไปช่วงหนึ่งใช่ป่ะ
ก็วินวอล์กเหมือนกับ
แม่งโคตรเท่อะ
ใช่ใช่
ผีเด็กไง
โอเคกูตายในห้องน้ำเลยแหละ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหมัน
ฮัลโหลหวัดด
หวัดดีพ่อไง
ีหนวดยาว
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
ตายใน
ตายกันเลย
ทำไมมันง่ายอ่ะทุก
ห้อง
เฮ้ยหมาป่าหมาป่าโกงใช้ได้เนี่ย
คน
หมาป่าทำอะไรได้
เออหมาป่าวิ่งเร็วมาก
อ๋อหมาป่ามันวิ่งเร็วแล้วผีเด็กมันดีไงวะ
ผีเด็กมันน่ากลัวไงคือ
ไอ้ตัวไง
สองครั้งโอ้ยหมาป่านี่ตัวดีเลยน่ากลัวกว่าเพื่อนแล้วหมาป่าบอกเลย
ใจอ่ะ
เนี่ย
จริงเหรอ
แล้วใครอีวาวะ
หมาป่าน่ากลัวผีเด็กอ่ะเอ้ยอีกแล้วเหรอ
ไหน อุ้ยพี่กิตเป็นว่ะพี่กิตเป็น
ทำไม ทำไมรอบนี้ให้เราเป็นผีอีกแล้วเนี่ย
อีวาวะ
ไม่แต่ว่าเสียงเท้ามันนี่ด้วยนะแบบตึ๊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 บอะ
เสียงเสียงมันหนักมากอะ
เสียงมันหนักเสียงเออเสียงโอเคเราเราแยกเราแยกสองภาษาได้แล้ว
เนี่ยไอ้ไก่ไก่ไอ้เนี่ยมันเป็นประตูเว้ยนี่ไง
อ่าไหนไหนประตูไหน
อ้าวไหนวะกดผิดอ้าวเหี้ยเอา
เฮ้ยเฮียชิบหายแล้วกู
<laughs> ประตูไง <laughs> เฮ้ยมาแล้วไปเถอะ
ตกใจ
เราเรายังมีโล่อยู่นะ
โอโล่ดิพี่
โอ้โล่ดิ
โอโล่ดิ
โอโล่ ใครวะ
เฮ้ยใครโอ้โหตกใจแม่งเดินกระเพกไอ้เหี้ยนึกว่าผีพิการ
<laughs> นั่นก็เลย ไอ้แป้งนี่ว่ะ
เฮ้ยมีคนมีคนมีมีคนลงลิฟต์มาเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าตามมาดิวะ ปิดประตูเลยปิดประตูเลย
มันใกล้ตรงนี้แหละมันใกล้มากเลย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันดิรวมกันเราอยู่แยกกันเราก็อยู่เหมือนกันแหละ
มาดิเอาเอาไปไหนแล้วอ่ะอย่าแยกดิซออู้
มาเปิดประตูทำไม สออู
แล้วถ้าเปิดกล้องนี่ทางซ้ายมาจากไหนวะ ถ้าผีอยู่ใกล้ๆอะ
ใช่ใช่มันจะขาวๆอ่ะนี่ก็ใกล้แล้วเนี่ย ใกล้มากเนี่ย
ยังยัง
ฟังเสียงดิตึกตักตึก
เฮ้ยแสดงแสดงว่าอยู่ด้านหลังเราดิด้านหลังเราพี่ด้านหลัง
ตึกตัก
ตอนนี้เล่นหมาป่าว่ะ เฮ้ยด้านหลังเราพี่
เฮ้ย เฮ้ยทุก
ด้านหลัง
มาใกล้
คน
เราได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มากแล้วไปเถอะ
ทุกคนอยู่ไหน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วอยู่ประตูประตูที่อยู่ด้านหลังกูไปแล้วค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ กูไปแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไม่ได้นะ
กูไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
วงแตกค่ะ
วงแตกค่ะ
มืดจัง
แม่งตามกูมาด้วยไงเรื่องของเรื่องอะไอ้เหี้ย
แต่ว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคนเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแม่นึกว่าตกใจนึกว่าเสียงในเกม
เฮ้ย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 แป้งเห็นวิญญาณ วิญญาณชั่วร้ายนกออก
อย่าช่วยลายนกออกเลยนะ
วิญญาณลายกายลา
โอ้มีคนฉันเห็นมีคนตาย
I see dead people
อุ้ยเชี่ยแมงมุมไอ้สัตว์
หวัดดีพี่ไม้ไม้ครับ
โอ้ยน่ากลัวสัตว์อ่ะ
อะไร
ทับพิงตายแล้ว
สวัสดีกูทำไม ไปหาซาบูนู่น
โอ้ยซอบูเกียรติค่าเกียรติ
ฉันเจอคนหนึ่งคนแถวนี้
ใครอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะมันครับ
กูแง่อะไรเหี้ย กูวิ่งแล้วแม่ง ไปละจ้า
กูนี่เหมือนจะรอดนะคะจังหวะนี้
เหมือนจะรอดด้วยนะ
โอ้ชี โอ้ Jesus Jesus
เฮ้ย
เมื่อวิญญาณร้ายกายร่าง
เฮ้ย
โอ้โห
ร้อยไปหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหมาตามหลังกูเลยตามหลังกูเลย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไม่ไหวเลยตอนนั้น มึงอย่าอยู่แล้วกูตายกูจะไม่ยอมตายคนเดียวไอ้สัส กูจะไม่ยอมตายคนเดียว เอ้ยสวัสดีหนูได้ข่าวว่าชอบอยู่ที่ท่ออย่างนั้นเหรอ
กูออกมาตั้งนานเลยเหี้ย
เฮ้ยวันนี้ออกมาแล้วมาเจอกันหน่อยสิ
ข้างบนเนี่ย
มาเจอกันหน่อยสิ
เขาเขาวิ่งอยู่เขาไม่
ไหนใครอยู่ตรงนั้น
เขาไม่ว่างเขาวิ่งอยู่
ใครนะ
เราสามารถพบเจอกันได้ที่ท่อนะนายรู้ไหม นายมาเจอกันที่ท่อหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยโดนมันโดนที่แม่งโดนจากจาพนมเลยสัตว์
ฮัลโหล
แม่งโดนเป็นจาพนมเลยเหี้ย
ปุ๋ยพี่ไม้กำลังจะเดินไปหาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยแม่ง
ทั่วทิศทางเลยสัตว์
พอก่อนแม่งน่ากลัวยิ่งหวายไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
แม่งโดนเป็นจาพนมเลย
ด่านด่านนี้แม่งผียังไงก็วินที่แอบน้อยไป ทางลับที่รับไม่มีอ่ะที่รับน้อยมากอ่ะ
โอ้เหนื่อย
โอเค
ทุก
เฮ้
วันนี้
คนบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บายบาย
บายครับพี่ดอก
บายบายค่ะ
อย่าลืมอาร์คนะครับพี่พี่อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมอาร์นะคะ
อาร์คนะ
พี่เออพี่อย่าลืมเล่นอาร์คพี่
เกลียดอะ
อย่ามัวโอเอนะพี่
เกลียดพวกแกเหรอไม่ได้เกลียดอาเกลียดพวกแกเนี่ยไปละบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้เหนื่อยว่ะไอ้สัตว์ ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยโดนมันโดนที่แม่งโดนจากจาพนมเลยสัตว์
Surprise, motherfucker.
ฮัลโหล
L A Z.